สวัสดีค่ะนะวันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของคาถาเงินล้านนะ อ่ะอันดับแรกเราก็สวดคาถาเงินล้านในเพจแล้ว แต่เราอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในช่องทางนี้ เมื่อวานนะคะ พี่ก็สวดคาถานี้นะคะ มีคาถาเงินล้านด้วยแหละตื่นเช้ามาพี่ก็สวดเลยเนาะอ่ะ สำหรับใครนะคะ ที่ อยากดึงดูดเงินได้ อยากค้าขายดี อยากค้าขายหมดเอาเคล็ดลับนี้ไป ไปใช้ลองดูนะ อ่ะพี่ขายสบู่ล้างหน้าค่ะนะคะ พี่ขายสบู่ล้างหน้าแล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทั่วประเทศค่ะนะคะ แต่เอาความรู้ไปก่อนนะ ถ้าหากว่า คุณสวดคาถาเงินล้านแล้วไม่ได้ตังมา ไม่ต้องมาซื้อสินค้าของเราค่ะ เราต้องการคนมีคนดีมีบุญที่ เกิดแรงอธิษฐาน ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานอะไรคุณก็ได้สมปรารถนาโดยเฉพาะเรื่องเงินค่ะ คุณขอพรหลวงปู่ฤาษีลิงดำแล้วนะ คุณได้เงินมาคุณค่อยมาซื้อสบู่ล้างหน้ากับพี่นะคะ พี่ก็เนี่ยค่ะนะ เปิดจองสบู่ล้างหน้านะคะหนึ่งก้อนขึ้นไปนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสิบก้อนเนี่ยค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทลงทุนนะคะ ได้กำไรหกร้อยสี่สิบบาท แล้วก็มีเลทค่ะ เริ่มต้นเป็นเจ้าของแบรนด์ตั้งแต่สามสิบก้อนขึ้นไป ลงทุน สองพันหนึ่งร้อย นะคะหกสิบบาท ค่าขายปลีกได้กำไร สอง พัน สามพัน สองพันสามร้อย กว่าบาท แล้วก็ไม่พอสำหรับใครที่อยากจะมาเป็นนะหุ้นส่วนเป็น dealer ไปด้วยกันนะคะ รับแค่ ไม่กี่คนค่ะสำหรับใครที่อยากทำจริงเนาะทุกคน อ่ะเริ่มต้นเริ่มต้นเปิดบิลนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ใน หนึ่งพัน บาทนี้ เอ้ยไม่ใช่หนึ่ง หนึ่งพัน ก้อนนี้ค่ะ ลงทุน สี่หมื่นหนึ่งพัน ถ้าขายปลีกได้กำไรแสนกว่า แล้วไม่พอขอคนที่ขยันลงมือทำกล้าคิดกล้าทำค่ะนะเราต้องการคนที่ชอบขายนะคะ ชอบการขายนะคะ ชอบการขายออนไลน์ด้วยค่ะนะหรือขายให้ใครก็ได้ที่คุณจะแนะนำให้ขายเขาได้อะนั่นแหละ คุณสามารถมาร่วมงานกับพี่ได้แน่นอนค่ะนะคะสบู่จะเป็นซองแบบนี้ก่อนนะอ่ะแต่ก็เปิดจองนะ แต่ถ้าหากว่าพี่ยอดมียอดจองได้ตามเป้าหมายนะพี่จะทำคลิป แบ่งปันเพื่อนๆสร้างตัวตนทุกวัน แล้วพี่จะส่งพร้อมกันนะคะ สิ้นเดือนหน้านะคะวันที่หนึ่งแล้วกันสำหรับใครที่อยากทำอยากทำด้วยกันอ่ะ มาเลยจ้ะนะคะสวดคาถาเงินล้านกันจริงๆแล้วพี่สวดมาแล้วสามจบเนาะ พี่จะเอามาแบ่งปันพี่สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านแต่พี่จะมาแบ่งปัน จริงๆเมื่อวานเนี่ยเราสวดคาถานี้แล้วจะแบ่งปันคาถาอื่นด้วยที่เราสวด อันดับแรกค่ะนะ การที่เราสวดคาถาต่างๆนะคะอันนี้ให้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูรู้คุณก่อนนะ อ่ะ ค่อยมาสวดคาถาหลวงพ่อกัน พี่นี่ไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์พี่นิดเอาหลักเนี่ยที่ครูบาอาจารย์ให้มาค่ะ คนเราเนี่ยนะเวลาที่จะทำอะไรอ่ะ บางทีเราก็มีการที่เราเคยผิดพลาดมาก่อนเนาะ อาจจะเคยคิดดีพูดไม่ดีต่อคนอื่นมาก่อน เราให้อภัยตัวเองค่ะอันดับแรกเลยให้อภัยตัวเองค่ะขอโทษตัวเองค่ะ อโหสิกรรมให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะลองทำดูค่ะ บอกเลยว่ามันจะโล่งโปร่งสบายแน่นอนแล้วก็อโหสิกรรมอีกคนนึงคือ อโหสิกรรมต่อพ่อต่อแม่นะ ตัวเองเคยทำผิดอะไรต่อตัวเองอย่างเช่นพี่ก็ไม่ดูแลสุขภาพก็เลยมีปัญหาสุขภาพ เราก็เลยบอกว่าตัวเองว่าต่อไปนี้เราต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นแล้วล่ะเพื่อให้ตัวเองผอมเพื่อตัวเองให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้นมาได้แล้วก็หุ่นดีสวยนะคะเรา นี่แหละเราจะพูดกับตัวเองแล้วก็จะทำดูแลตัวเองแล้วสิ่งหนึ่งที่เราเคยทำผิดพลาดตัวเองคือเราโกรธง่ายเราโมโหง่ายเรามันบางทีหูก็ไปรับฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่เป้าหมายชีวิตเราเลย เออก็ไปนั่งคิดนั่งแคร์ ก็ทำให้เราทุกข์ใจเสียใจนะคะวันนี้ไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ตื่นรู้มากๆเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง อยากจะให้ทุกคนได้ในสิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตค่ะ ขอโทษ ตัวเองค่ะเคยทำผิดพลาดพลั้งอะไรต่อตัวเองเคยคิดลบเคยด่าเคยว่าตัวเองก็เลิกค่ะ แล้วทีนี้มาชมตัวเองให้ทุกคนมาเรียนคลิปมหากาพย์นะยี่สิบเอ็ดวันทุกคนจะรู้วิธีการชมตัวเองค่ะแล้วพูดดีสิ่งดีกับจิตใต้สำนึกนะคะ ต่อมาพ่อแม่ค่ะพ่อแม่ของเราเนี่ยเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆค่ะนะ สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ไม่ได้อยากได้อะไรจากเราค่ะนะก็คือ พ่อแม่ก็แค่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดี ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองให้รอดแต่ยังจริงบางครอบครัวพ่อแม่ต้องการเงินนะอย่างครอบครัวพี่เนี่ยค่ะ เห็นจำความได้แม่ก็คืออยากจะได้แต่เงินกับเราอ่ะเราก็เคยมีโมเมนต์ที่คิดว่าทำไมพ่อแม่ไม่ไม่รักหนูบ้างเลยอ่ะรักที่หนูเป็นหนูไม่ใช่รักแต่ว่าโทรมาก็ขอเงินนะแต่ก่อนไม่ได้คิดลบแบบนี้ครูบาอาจารย์พี่ก็เคยคิดลบแบบนี้ค่ะนะเขาโทรมาขอเราให้เขาด้วยความจำใจไหมคะ หรือบางทีเราอยากจะได้เงินจากเขาให้เขามาช่วยเราเขาก็ช่วยเราได้นะเว้ยแต่ เราจะรอหวังแต่ว่าเฮ้ยวันนี้เราจะให้พ่อแม่ช่วยเราไปตลอดชีวิตเหรอ ทำไม เราไม่คิดที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโมเมนต์ค่ะเคยคิดลบเหมือนกันนะเราก็โทรไปขอโทษแม่แม่ไม่รู้ว่าทำไมมึงต้องโทรมาขอโทษกูบ่อยจังเลยนะ ก็เพราะว่าเราเคยคิดลบกับท่านไงนะคะก็หนูก็เคยคิดลบกับแม่นี่แหละหนูก็เลยโทรมาขอโทษแม่หนูไม่สบายใจนะอืม เราก็ไปเล่าให้ท่านฟังเออไม่เป็นไรดักนะแล้วก็ขอโทษแล้วก็ให้อภัยลูกเขาก็รักเราเราก็พยายามบอกแม่เหมือนกันแม่ก็พูดแต่เรื่องลบๆเราก็อยากจะบอกแม่เหมือนกันนะเราก็ยังไม่กล้า confirm แต่เราอยากจะไป confirm กับเขาว่า ต่อไปนี้หนูก็เคยมีนะเคยพี่เคยทำแบบนี้ค่ะนะก็ดีสบายใจแต่วันนี้เรียน get อีกค่ะนะคะทุกคน ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เวลาพ่อแม่โทรมาขอเงินแล้ว เฮ้ยจะจะเอาอะไรนักหนาเนี่ย หนูก็ไม่มีจะใช้อยู่แล้วเนี่ย ด่าว่าเขาอีกต่างหากหรือบ่นอยู่นั่นแหละ ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีเราจริงไหมคะ ถ้าวันนี้ทุกคนจะเอาเงินให้พ่อแม่ค่ะ มีเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นหรือบางทีก็แบ่งกันอย่างเงี้ยค่ะก็บอกท่านว่าหนูมีเท่านี้นะแม่ไม่เอาไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวหนูจะหาให้ได้อีก ก็ต้องพูดให้ท่านฟังให้ท่านเข้าใจ อะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ให้แล้วเราก็บ่นแล้วก็ไม่สบายใจแม่ก็ไม่สบายใจพ่อก็ไม่สบายใจอย่างนี้ค่ะหรือถ้าหากว่าพ่อแม่คุณเสียไปแล้วอย่างเช่นพ่อพี่เสียไปแล้วอย่างนี้ค่ะ ทุกวันเนี้ย พี่ทำบุญใช่ไหมพี่ก็จะแบ่งบุญให้ท่านนะ ก็ก็รู้สึกว่าท่านได้นะอ่ะนะ เราเคยได้ยินเสียงนะเสียงคนเรียกเราในโลกทิพย์นะคะเราก็ไม่รู้ว่าใครเรียกเราบ่อยครั้งมากที่พี่ทำบุญบ่อยๆนะหรือว่าหูแว่วแว่ว ก็ไม่ไม่เชื่อไม่ใช่ว่าหูแว่วหรอก เพราะเราได้ยินจริงๆค่ะมีคนเรียกเราบอกเราว่าเขาเหมือนเขาได้อะไรแล้วเนี่ยนะคะ อ่ะเขาเรียกเรานิดนิดนิดอย่างเงี้ยค่ะนะได้ยินเสียงเลยนะเออนะคะ แต่เรามองไม่เห็นเขานะคะเข้าใจไหม แล้วเราก็ไปเรียนรู้เรื่องแบบนี้กับพระอาจารย์ที่เขาแบบ พระหลวงตาไม้เนี่ยค่ะ ท่านก็บอกว่ามีอยู่จริงนะผีอ่ะมีอยู่จริงนะคะ ถ้าเราทำบุญให้ท่านให้เขาบ่อยๆอ่ะเขาได้บุญ จากที่เขาอาจจะตกนรกอ่ะแต่เขามาได้มันขึ้นสวรรค์อ่ะ นั่นแหละผลบุญนั้นจะหนุนนำให้เรามีชีวิตดีขึ้น แล้ว พี่รู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งยิ่งเราใส่บาตรทำบุญใจเรายิ่งฟูอ่ะใจเรายิ่งมีความสุขใจเรายิ่งตื่นเต้นอ่ะ เราจะไม่มองอุปสรรคปัญหาอะไรใดๆเลยเราจะมองแต่ว่าวันนี้จะขายดีจะขายหมดอ่ะ เราจะได้ทำบุญได้เยอะไงจะได้มีเงินให้พ่อให้แม่ให้น้าหรือแบบ เรามีเป้าหมายไว้ใช่ไหมมันก็ตื่นเต้นจะทำจะไปอ่ะนะ เออ เราเคยพูดไปว่าเราจะไม่ขายไม่เป็นไร ถ้าเราทำแล้วมันทำให้ครอบครัวเรามีชีวิตดีเราก็จะเดินหน้าไปต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใครเขาจะคิดกับเรายังไงก็ช่างเขาเถอะ แต่เราจะไม่พูดนินทาเขาแล้วแหละเราจะไม่พูดถึงคนคนนั้นละที่เขาเคยเกลียดเรานะอ่ะสมมติว่ามีคนมาเกลียดเราใช่ไหมทุกคน แล้วเราเคยไปพูดกับเขาไม่ดีอ่ะแล้วเขาก็เกลียดเราอ่ะ เราก็จะไม่พูดถึงเขาแล้วนะเราก็จะให้อภัย เราก็จะปล่อยวางใครจะรักก็รักใครไม่รักก็เรื่องของเขานะแค่นี้จบเลยค่ะเพราะไม่เสียเวลากับสิ่งนี้แน่นอนค่ะนะพี่จะพอแล้วนะเรียนรู้ครูนี่ตื่นรู้มากๆเลยถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่กำลังเกลียดใครอยู่นะคะ เขาพูดเพราะว่าตัวเองที่ตัวเองว่าคนอื่นล่ะนะ ที่คุณว่าคนอื่นน่ะ นินทาเขาไปเนี่ยนะคุณคิดว่า เขาเจ็บไหมอ่ะนะคะ ใครที่ชอบนินทาค่ะนะ คุณลองคิดถึงหัวอกเขาว่า เขาเจ็บไหมหรือวันนี้คุณตีค่ะ คุณตีแม่คุณคุณด่าว่าแม่คุณค่ะทั้งที่เขาเลี้ยงคุณมากว่าจะโตพอคุณทำผิดแล้วคุณไม่ขอโทษเขาเลยค่ะใครที่ตีพ่อแม่นะคะโคตรบาปเลยค่ะบอกอย่างนี้เลยนะพี่อ่านสมุดธรรมะมานะคะ ถ้าเราไม่ขอโทษท่านอ่ะนะไม่แก้บาปไม่ได้นะ ขอโทษท่านแล้วก็บอกตัวเองว่าจะไม่ทำอีกแล้วนะ แล้วจะทำให้ท่านมีความสุข แล้วก็อยู่ดีกินดีให้ได้นะคะ นี่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ในอดีตที่ผ่านมาค่ะเป็นศิลานีค่ะ ไปรับเรื่องราวลบๆชีวิตครอบครัวเขาเข้ามาเล่าให้ฟังแล้วก็ไปเล่าต่อ นะทุกวันนี้พอแล้ว อภัยให้เขาอภัยให้คนอื่นแล้วก็ไม่รับแล้ว หรือจะเลิกคบไปเลยก็เรื่องเขาเถอะทุกทุกวันนี้ สิ่งหนึ่งเลยที่นี่จะจะทำค่ะ เห็นหน้าแม่ กลับไปบ้านหาแม่ แฟนอธิษฐานจิตขอให้แฟนได้ให้เงินเราอ่ะให้เรามีเงินให้แม่แฟนก็ให้มาห้าร้อยก็ดีใจ ให้แม่ไปแม่ก็ดีใจอ่ะ ให้แค่ห้าร้อยท่านก็ยังดีใจอีกนะเพราะอะไรเพราะเป็นเงินจากลูกสาวไงเพราะปกติพี่เป็นคนพี่กันพี่เรียนจบมสามค่ะ พี่นี่เป็นคนกตัญญูรู้คุณต่อพ่อต่อแม่มานะคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นแบบนี้พี่นิดไหม พี่หาเงินมาตั้งแต่จำความได้แล้วมีก็ให้พ่อให้แม่เรียนจบก็ส่งเงินให้พ่อให้แม่ไม่เคยเก็บไว้ตัวเองเลยค่ะนี่แหละอืมนะ แล้วพอวันหนึ่งเราเลี้ยงลูกเราไม่มีรายได้เว้ย เราเกิดมีความท้อแท้หน่ายกับชีวิต จนแบบเลิกเคยทำออนไลน์นะ จนพอแล้วไม่อยากทำออนไลน์แล้วเลิกไปทำอะไรก็ได้ที่แบบ จิตของเรามันมีความรู้สึกว่าไม่อยากสุงสิงกับใครไม่อยากรู้จักใครอ่ะ จิตใต้สำนึกเนี่ยทั้งที่ว่าเราเป็นคนดีนะเว้ยเราเป็นคนที่อยากจะคิดดีพูดดีทำดีต่อคนอื่นเออแต่ทำไมฉันคิดดีพูดดีทำดีฉันทำไมถึงต้องเจอคนที่ไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ไปฟัง คนที่เข้ามาสายธรรมะอ๋อเราเข้าใจแล้ว ว่าวันนี้เราทำความดีอ่ะ มันก็ต้องเจอแหละ คนที่ไม่ดีอ่ะ ที่เขาพูดว่าเราอะไรเงี้ย แต่เรานี่สิต้องเป็นคนที่ห่างเขาแล้วก็ไม่ต้องไปโต้ตอบกับเขาสมมติว่าวันนี้มีคนมาด่าพี่ใช่ไหมพี่ก็จะไม่ไปรับเอาแล้วพี่ก็จะถอยห่างมาพี่จะไปดูพี่จะไม่ไปส่องจะไม่ไปดูครูบาอาจารย์บอกว่าถ้ามึงไปส่องถ้ามึงไปดูก็เท่ากับมันเอาเข้ามาในจิตใต้สำนึกของเลิกแคร์เลิกสนใจแล้วก็เดินหน้าตั้งหน้าตั้งตาสร้างตัวตนเรียนรู้ธรรมเรียนรู้ธรรม ทุกคนเก็ตนะและขออโหสิกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างเช่น คุณเคยขอพรทำบุญอะไรไว้แล้วมีสัจจะอะไรกับท่านไหม มันจะอย่างเช่นไม่เคยมีสัจจะกับจักรวาลพี่ไปขายสังขยาเนี่ยพี่ก็มีสัจจะว่าอ่ะพี่อยากจะช่วยพวกเขาให้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบวันนี้แหละนะแต่เราก็ทำไม่ได้นะเราก็เลยเปลี่ยนสัจจะใหม่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาหนูก็ไม่ใช่เป็นคนไม่ดี หนูก็เป็นคนดีตลอดมาเลยอ่ะนะ หนูก็อยากเป็นคนหนึ่งที่ค้าขาย แล้วก็มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ หนูขอแค่ณปัจจุบันนี้ที่อธิษฐานแบบนี้นะหนูขอแค่แบบถ้าหนูได้เงินมาหนูขอมาสร้างบุญบารมี แค่นั้นพอจบได้ไหมหนูไม่ขอแบบเออไปช่วยอะไรพวกเขาอะไรมากมายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็อยากจะให้เราช่วยพวกเขานั่นแหละ พวกเขาอาจจะอยู่กันในความทุกข์อยู่ก็ได้ ที่เขาเข้ามาหาเรา ใช่วันนี้เขามาอุดหนุนเรา แต่ว่าคนที่เขาเอาเงินมาให้เราเนี่ย เขากำลังติดอะไรอยู่หรือเปล่า เราก็รู้อยู่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะให้เราช่วยคนเหล่านี้ที่เขาเอาเงินมาอุดหนุนเรานี่นะ ลึกๆเรารู้จะอยู่แก่ใจว่า เฮ้ยเราจะทำยังไงวะให้เราช่วยคนเหล่านี้ได้ เอาเป็นว่าฉันขายของได้แล้วฉันจะตั้งใจเก็บเงินเอาไว้พิมพ์สมุดธรรมะแจกพวกเขาแล้วกัน แต่ขอวันหนึ่งว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งที่หนูพิมพ์สมุดธรรมะได้ หนูอธิษฐานจิตขอให้เขามาเจอกันณวันที่หนูจะแจกสมุดธรรมะแล้วกัน ส่วนใครมาได้ก็คือได้ใครไม่ได้ก็คือแล้วแต่ไปคือแบบ แล้วแต่บุญคนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ทำบุญคนเดียว
แม่
มันไม่ได้ มันต้องทำหลายคนช่วยกัน
แม่
อย่างเงี้ยค่ะ อะไรลูก
เหี่ยวเศร้า
หิวข้าวอีกแล้วเรากี่โมงแล้ว แป๊บเดียวจะเที่ยงอีกแล้ว หิวข้าวอีกแล้วพะนะวะ เดี๋ยวไปหาซื้อให้กิน เลยเดี๋ยวนะทุกคน พาลูกไปซื้อหาซื้อข้าวให้ลูกกินก้อนกินแป๊บเดียวหิวแล้ว กินอะไรดีอะลูก
งานกินได้ชอบ
อืมเดี๋ยวกินฮอทดอกเหรอจะกินอะไร
กินใช่ไหม
กินข้าวผัดนะ
ที่ห้าบาท
กินข้าวผัดได้ไหม ไปไม่ซื้อข้าวผัดให้นะ เดี๋ยวพี่มาแบ่งปันต่อนะทุกคน
แม่
อ่ะ แล้วมาพาสวดคาถาเงินล้าน
ตีให้หนูอ่ะ
หรือคุณขอมาขอคาถาเงินล้านได้พี่สวด พี่ถ่ายรูปส่งให้นะดีจริงๆค่ะนะ
แม่
เอาแค่คาถาเงินล้านก็เอาอยู่แล้ว คุณแก้กรรมตรงนี้ได้อ่ะ มันจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะ พี่ขอจบคลิปนี้แป๊บนึงค่ะ
ไปกัน
ไปหาข้าวให้ลูกกินก็จะ